มาแล้วพี่น้องมาแล้วรถแห่อาจารย์ป่องจวดเดอะซีรีส์บูเปิลมิวสิกอำเภอนิคมระบุครับผมโอ้โห แก้ว อาจารย์ป่องขับรถเองพี่น้องเอ้ยโอ้ยมามวนเถอะเนาะบาดนี้ เฮ็ดเฮ็ดมีแมงจีนาคสองตัวครับผอ.บี้กับหมวดเดฟจากสภ.กาบังจังหวัดยะลาครับผม <laughs> โอ้ จารป่อง
ครับ
ไปสายเย็นนี่
เอ้าผมจะไปย้ายรถคันนั้นมาพี่
ขั้นใดเย็นนี่
เด้ไม่ข้ามโคกไหมจอดอยู่ตั้งโคกอะ
เอาฟ้าลาบบ่เย็นนี่
บ่
งวดก้อนก็เกือบตกน้ำ
วิ่งยังบ่หลาบบ่จื้อครับ
อีหลีนี่
เอาให้มันได้
โอ้ยอย่าคือเลยอ่าวเอ้ย
ครับ
แน่รีบมาโกกอยู่ต้องรถบำบัดนี่
ได้
ฮันเด
ว้าย
เอาลิงของเรากดตังซะบ่ฮัน หำลิงออก
ทำแป๊บ
เฮ้ยจาน
ครับ
อีหลีบ่ได้นี่
อีหลีครับ
เจ้าขับเป็นบ่ได้นี่
โอ้ยเจ้านี่หาเบิ่งรถ
ฮะ
ไปสอบมาดีกว่าเก่าเลย
แม่นบ่เย็นนี่
แม่นครับ
โอ้ยขาอย่างเงี้ยก็จะมาบอกคือเถอะเนาะ
โอ้ย
ฮะ
คนหน่อยเบาไง
แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ยธรรมศาสตร์มาดีเถอะบานนี่ พี่น้องครับกับรถแห่ คันนี้คือแมงข้ามโคกพี่น้องครับซื้อมันแมงข้ามโคกจากปูเปิ้ลมิวสิกอำเภอนิคมอุบลจังหวัดสกลนครนะครับผม ปาติทะ นี่ เอาละฮะท่านผู้ชมครับ เกี่ยวบ้างกันไปเนี่ย นี่โอ้โห สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ คือบ่จานนี่ คือบ่ได้นี่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> ใส่เดี๋ยว
มา
ขาจะถึงหรือบ่ได้นี่
โอ้ย
ฮะ ขาจะถึงบ่ ฮะ
จะถึงครับ
เอายังก็เป็นเล็กขนาดนั้นสั่น
เอาเหล็กเสริมเหล็กเสริม
เล็กเสริม
แม่ครับคาดเสริม
ใส่เหยียบขาดูล่ะ เหยียบดู นี่โอ้โห
อุปกรณ์เสริมครับ
ได้เยอะบ่ได้นี่
ได้
ได้อีหลีเลย
นี่
อย่าตัวกันเด้พอพี่นั่งใส่ลูก มานั่งใต้พี่มานั่งใต้พี่อันตราย
มานั่งสูงแต่ละ
มานั่งใต้มานั่งใต้เล่ามานั่งใต้
มานั่งเป็นหมู่กันแล้วมานั่งเป็นหมู่
มานั่งใต้
มานั่งเป็นหมู่กันแล้ว
เอาดับเสียงดู โอ้คือพี่น้องคือ
มานั่งน้ำกันที่ล่ะ
ปาด โอ้ให้ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ คือแต่ว่า นั่งพอบี้ยังบังดูให้พี่น้องบังดู
เอาจับ
ไปได้หรือบ่เย็นนี่
อีนี่ครับ
เอาลองบังดูหันมาสั่น
งวดก่อนกันยังไปได้เนาะ
พี่น้องครับเดี๋ยวนะครับไปบอกพี่น้องมึงครับเด้อพี่น้องเบิ่งครับบรรยากาศนะครับเครื่องเสียงดังดีแห้งพี่น้องติดต่องานมาไกลๆพี่น้องครับเริ่มต้นจากนี่คนโอน 4-5,000 บาทให้มันไกลแน่ก็คิดตามระยะทางพี่น้องครับทั้งพุ่นละทั้งบึงกาฬทักมากอะเอา 7,000 6,500ก็ไปซอยเอาไปซอย 6,500 ได้พี่น้องครับผมอาจจะได้บ้านเท่าห่างกันเนี่ยก็สัก 4-5,000 เอา 4,500 5,000 ไปได้ครับพี่น้องครับระยะทางบ่เกิน50 กิโลนี่ไกลๆ 4,500 5,000 ไปซอยกันได้ครับผมสบายสบายครับพี่น้องครับผมเอาลองเมืองจันปองเจ้าบ้านนี่ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ เบิ้งพี่น้องครับผม อ้าว เสียออกตัวได้ว่าพี่น้องครับเบิ้งครับผม เอาแล้วครับผมไปแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โห ไปไหนรีบพี่น้องครับต่อ เอาแล้วครับโอ้โห ไผว่าจารป่องบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเด้อ นี่ละของแท้เลย แก้ว โอ้โห มีโอกาสแล้วสิไปขับรถแห่ครับปูเปิดมิวสิกพี่น้องครับผมกับอาจารย์ป่องเรานะฮะ บอธรรมดาครับผม ไปจานร้อยเศร้าเลยจานร้อยเศร้าเลย มารถพอเขาดอก รถเพิ่นบอก <laughs> เอาเร่งไปจานเร่งไป พี่น้องครับผม เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อาจารย์ป่องนะฮะ แลนมา180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่น้องเอ๋ย ครับผม ไปแล้วไปแล้วไปเมื่อไหร่เมื่อไรล่ะเมื่อรถเมื่อรถเมื่อรถ ไปแล้วครับ ลมพี่เสียงลมนะพี่น้องเด้อนะครับผม อุ้ยมาคักแท้ โอ้มาคือแถวบ้านนี่ อาจารย์ป่องขับรถพี่น้องเอ้ยมาคือแท้มาคือแท้ แก้วเอา สาวพี่น้องครับสาวพวกนี้ครับผม โอ้ย ติดติดครับผมนี่ คักขนาดเลยพี่น้อง คักขนาดเลยครับผม จวดพี่น้องจวดจวดไป คักหลายโอ้โห ไปได้อีหลีบนอาจารย์เจ้าเนี่ยใส่เราจอบมึงด้วยจอบมึงด้วย เอา <laughs> ใส่เราจอดด้วยจอดด้วยเอาโอ้ย แก้ว ของแท้ตัวนี้ ห่วย เอาเราคือแห้งสำหรับบัดนี้ฝนจะมาติ ฮะ
อัดสอบนิดหน่อยครับบัดนี้ผมจะมารับ จอบพิเศษครับ
แม่นบ่
ขับรถแห่นะเพิ่นบัด
อีหลีติ
ครับยามมีงานจังซี่นะครับ
โอ้ พอเบียเสียบ่ลูก ฮะบางหลังก็ว่าขับเบิ่งเนี่ย ฮะ ฮะ ญาติอยู่ติ ป้านมาคักแท้ ครับอาจารย์ป่องนะครับบรรยากาศตอนนี้นะฮะ เอาวงดูจัดป่องเอาวงดู
เอาอีกรอบครับ
เอาดูเอาดู เอาลองเบิ่งละอีกรอบมึงดูมันจริงอีพออยู่นี่นี่ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับผมเหยียบคาดพี่น้องครับเดี๋ยวมันกัดเหยียบคาดก่อนใส่เหยียบคาดมึงดู เหยียบนี่เหยียบแล้วเขาเก็บปุ๊บ เอาแล้วครับเหยียบคันเร่งพอเอาไป เอา ถึงมาครับเบิ้งขาครับผมเบิ้งขาครับผมนี่กำลังเลียขาดออกครับผมนี่เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับไปได้สวยครับผม โอ้สุดยอดหลาย ไปจานไปลุยไปเลยลุยไปเลยนี่เบิ่งทาสาวผมอะไรพี่น้องครับผม โอ้อาจารย์ป่องขับรถเว้ย มาแล้วมาแล้วพี่น้องครับผม คักหลายครับผม คักหลายครับคักหลายครับผม คุณนะ เบิ่งอาจารย์ป่องโอ้ยเดี๋ยววิวงามแต่นอพี่น้องเอ้ยนะครับผม สุดยอดหลายนะฮะ กับจุดที่เราเข้ามาพื้นที่นะครับเพื่อเตรียมงานจุดงานของงาน ฟ้าสางที่ตีนเขื่อนแคมป์ Music Festival นะครับผมพบกับศิลปินมากมายพี่น้องเอ้ยนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมเจอกันแท้แน่นอนนะพี่น้องเด้อนะครับ คักหลายอาจารย์ป่องกันเลยครับรวดมากหลายคนมา <laughs> สุดยอดพี่น้องครับผมแจ๋ว มาอาจารย์ป่องมามาอาจารย์ป่องมาวันนี้ โอ้มาเปิดเครื่องเสียงให้พี่น้องฟังดูบาทนี่ มา อ้อมขวาไปเลยอ้อมขวาพุ่นอ้อมขวาพุ่นแล้วไปจอดพุ่นเด้อ เปิดเครื่องเสียงพี่น้องฟังมานี่ พี่น้องครับรถแห่เรานะครับ แล้วนั่งเสียงเหมือนสะอาดเต็มที่ครับ เสียพี่น้องเบิ้งมือนี่ครับผม โอ้โห จารย์ป่องขับรถ มาตรฐานอีกแล้วครับมาตรฐานอีกแล้วมือนี่มาตรฐานอีกแล้วแก้ว ปัดเถอะโอ้โห เอาหันมาจานหันมาเลี้ยวมาเลี้ยวมา ปัดติดท่อพุ่นพอเอาบี้นั่งข้างความมาดิแก้ว นี่นี่ <laughs> ว้าวคักหลาย มาจานมามาจานมา โอ้ทโท เปล่าแจ๋วอาจารย์ปองแจ๋ว เบรกนะเว้ย เบรกนะเว้ยเบรกนะเว้ยเบรกนะเว้ยหานะเว้ย <laughs> โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย นี่ สุดยอดครับมาบ่เนี่ยมางานเครื่องเสียงขึ้นมึงดู สีดังดีแท้ดอกซ้ำใด
ยัง
มา
มาเป็นเจ้าของเพิ่น
ปูเปิ้ลมิวสิกมาครับพี่น้องครับมาเบิ่งระบบเสียงกับผม และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมพี่น้องแฟนคลับครับจากใจทีมงานแมงคาบโคบโดยมีปูเปิ้ลมิวสิกอำเภอนิคมน้ำอุ่นจังหวัดสกลนครครับบัดนี้เราทีมงานพร้อมแล้วที่จะ นำพาความสุขแด่บรรดาพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องชาวอีสานอันเป็นที่รักยิ่งนะฮะกับรถแห่แมงคาบโคกคันนี้ราคาจ้างเท่าไหร่ราคาเล่านั้นไปได้เสมอ กับพนักงานขับโดย 100% กับป่องจวดเดอะซีรีส์ศรีมหาโพธิ์ครับผม เอาละพี่น้องครับผมมาแล้วครับมาแล้วเตรียมตัวมานี่ แก้วพี่น้องแก้ว บรรยากาศได้พี่น้องครับบรรยากาศได้พอพี่เตรียมฟ้อนบักละ แจ๋วพี่น้องแจ๋ว ความบันเทิงเราพร้อมแล้วพี่น้องแฟนคลับครับผม ไอ้ยะ โอ้ย แก้เสือแก้เสือ อ้าว โอ้ก็ดังดีครับว่ะ ฟาดพี่น้องฟาด มาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่โอ้ยตำรวจขี่เราคอยมา เอาละพี่น้องครับ มวยซักมาแล้วมวยซัก นี่นี่ <laughs> โอ้ยสมก็เป็นสายสืบพี่น้อง อันนี้เขื่อนน้ำอูนบ้านเรานะครับอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครครับห่างจากบ้านผม25 กิโลเด้อพี่น้องเด้อบอกไก่ครับ25 กิโลจากบ้านผมครับ จวดพี่น้องจวดจวด ไปดูด้านหน้ากันครับ โอ้ดังแห้งเลยพี่น้อง แก้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วรถแห่อาจารย์ป่องจวดเดอะซีรีส์บูเปิลมิวสิกอัมเปอร์นิคมระบุครับผมโอ้โห แก้ว อาจารย์ป่องขับรถเองพี่น้องเอ้ย โอ้ยมามวนเถอะเนาะบาดนี้ เฮ็ดเฮ็ดมีแม่ขีนาคสองตัวครับผอ.บี้ครับหมวดเดฟจากสภ.กาบังจังหวัดยะลาครับผม <laughs> โอ้ มวนหลายพี่น้องเอ้ยมวนหลายมวนหลายโอ้โห แก้วจัดปองแก้ว โอ้ยข้างหลายพี่น้องเอ้ย รถแห่ครับรถแห่ มีการมีงานเอิญนะพี่น้องเด้ออาจารย์ปองขับเองครับผม แก้ว เอ้าเอ้าเอ้า เฮ็ดเฮ็ด มาแล้วมาแล้วไปจารย์ป่องไป แก้ว ไปแล้วไปแล้ว มีการมีงานออกพรรษาลาพระเจ้างานแต่งงานบวชงานสวดต่างๆจะได้รถแห่ติดต่อได้ครับผมจวด